ขายออกทำไมอ่ะ
อืมเดี๋ยวดูข้าวแกง อยากกินข้าวแกงมากแต่เขาลืมเขามาซื้อข้าวเหนียว
ไปดูนะไอ้ไอ้ไอ้
พี่นี่แกงอะไรเนื้อเหรอฮะ เดี๋ยวเขามาซื้อนะ เขามากิน พี่นี่แกงอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวมากินโอเคน่ากินมาก อุ้ยแกงเนื้อ อุ้ยน่ากินจังเนื้อชิ้นเบ้อเร่อเลย กินปลากินปลา อ่านข้าวแกงรัตนานะครับนางเลิ้ง เดี๋ยวรีวิวก่อน ก๋วยเตี๋ยวแค้นางเลิ้ง โอ้ร้านนี่ ครับ อืมเบี้ย อ๋อร้านนี้ ไส้ปลานี่นี่กล่องอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อโอเคอ๋อไส้ปลาเลยนะไม่เคยกินนะ โอเคเดี๋ยวมากินเดี๋ยว ลูกชิ้นย่างลูกชิ้นปิ้งก็น่ากินเดี๋ยวมาแล้วสิบบาท น่ากินมากลูกชิ้นปิ้ง ร้านเต้าหวย มันเดินวนหนึ่งรอบนะครับ มีขายผลไม้ของกินเยอะมาก
ต้องไปไปนั่นนะไปต้มใหม่นะ
โอ้หอยเยอะว่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนางเลิ้งเนี่ยซอยนี้ น้องร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนางเลิ้งซอยไหนอะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนางเลิ้งนี่ป่ะโอเคเดี๋ยวไปโอเคใช่ไหมเดี๋ยวรีวิว กินไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนางเลิ้ง อืม อืมครบ ร้านนี้ไม่มีมาเลยนะขนมถ้วยตะไล ขนมหวาน ร้านนี้อร่อยมากเขาไอ้ข้าวคลุกกะปิอร่อย คั่วไก่ ซาลาเปา หมูสะเต๊ะอืม อันนี้ก็อร่อยไอ้ก๋วยจั๊บเคยกินแล้วอร่อยมาก ขนมเบื้อง ข้าวมันไก่ข้าว ขาหมู ข้าวหน้าหมูย่าง นี่อาหารตามสั่ง ผัดไทยหอยทอดขนมผักกาด เขามีสองล็อกให้นั่งกิน เตี๋ยวเนื้อ อือฮึ ร้านส้มตำ มันข้าวแกง ผัดไทย ต้มแซ่บ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค